ไปไหนเหรอ ขึ้นไปได้ปะ
นี่ไงนะครับ นี่ไงหกพัน
อ๋อไปดิ
เฮ้ยอยาเดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อนนะ
เอาไปเอ็งถือก่อนเดี๋ยวพี่ลงล่างเออ
ไปไปอ่ะ
จะเอ็งจับล่าง ปึ๊บ
เออผมจับล่างเลย
อืม อ่ะพี่จับบนปั๊บโอเคไป
ค่อยๆนะพี่
หุ้ย อืมมึงเนี่ยแหละทำเสียราคาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เอาแม่งนี่มานี่ ไปห้องรถโอ้โหเลยสาม
โอ้ห้าพันหกพันเมื่อกี้ <laughs> มือสองเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นไม่ใช่ทาง
ทางนี้
อ๋อทางนี้เหรอ
เออเอามาไว้เฟสสองเลยเออ
เก็บไปก่อนใช่ไหม โอเค อืมเรียบร้อยสามพันทวน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานี่ดิสัตว์ มานี่ดิ พี่จับมันลงไป จับมันลงไป
อ๋อจับได้เหรอ
จับได้จับได้
อืมโดน
จับมันลงไป
โอ้ยโอ้ยพี่จะลงเองจับเอาไม่เอาไม่ลงไปดิ สู้กับตัวเหี้ยนะครับ
มานี่ดิสัตว์
สวย ไว้นะกูก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อน โอเค ไอ้ก่อน ไอ้เหี้ย เอาแล้ว สามพันตัวโอ้โห
เฮ้ยเอา
โอ้โหสามพันกู
ไอ้เหี้ย
อืม กูว่าอะไรจากหลักพันเลยหลักร้อยแล้วเอาเอา
เอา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 
เอา
โดนถีบแน่ รถไปทั้งคันแน่
เรียบร้อยโอ้โห
เอา
กูว่าเหลือหลักสิบเลยไอ้เหี้ย
และเครื่องของเราด้วยพี่
เออไม่ใช่เครื่องมันนะเครื่องพวกกู
ไปเชิญโชคต่อสัตว์ เอาเอาไม่มีแรงนี่ควายนี่
<laughs> โอ้
เอา
ไอ้เหี้ย คุย
กู อุตส่าห์สละชีวิตมาเพื่อทีวีเครื่องนี้ มึงทำอะไรลงไป มึงตายซะเถอะไอ้สัตว์
เออ ไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรลงไป
อ้าวไอ้สัตว์เป็นไงล่ะมึง
กูอุตส่าห์สละชีวิตส่งคนเพื่อทีวีเครื่องนั้นนะเว้ย
ไอ้เหี้ยพังไปแล้วคุย
ไอ้เหี้ยตอนนี้เป็นสามเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูดูมึงอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
มึงทำมันพัง มึงทำมันพังไอ้สัตว์
ตอนนี้เป็นสามแล้ว
มึงรู้ไหมทีวีพวกนั้นอะมาทำให้กูตายกันเนี่ย
มึงทำมันพัง ไอ้เหี้ย
เยอะเป็นเครื่องเดียวเลย
มึงรู้ป่ะไอ้นี่ จากหกพันนะเหลือสามพันกูก็วางเอาไว้มึงก็ทำเหลือศูนย์เลยเหี้ย
สูตรไม่พอเอากูมาด้วยดิ
แม่งไปหมดอ่ะกูนั่งขำกันอยู่เนี่ย
เนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวเหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์ทำกูตายเนี่ย